มงคลทิพย์รุ่งงามเลิศ ผู้เชี่ยวชาญด้านเครือข่ายชุมชนการส่งเสริมวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระผมนายณรงค์ทับทิมอ่อนประธานการจัดงานมหกรรมเพลงศรคีรีศรีประจวบ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานณวัดภุมรินทร์กุฎีทองอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามในวันนี้ การจัดงานมหกรรมเพลงศรคีรีศรีประจวบในครั้งนี้เกิดจากความคิดริเริ่มของคณะผู้จัด ซึ่งประกอบด้วยตัวกระผมเองนายณรงค์ทับทิมอ่อนประธานการจัดงานอาจารย์สมโภชดอกยอนายกสมาคมดนตรีและหางเครื่องจังหวัดกาญจนบุรีอาจารย์วิไลประนมนักประพันธ์เพลงตัวแทนจากสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทยอาจารย์ภูพันธ์เพชรปฐมพรอดีตนักร้องประจำวงดนตรีศรคีรีศรีประจวบตัวแทนจากสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยอาจารย์พัทอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงนักจัดรายการตัวแทนจากสมาคมนักเพลงแห่งประเทศไทยอาจารย์เจนภพจบกระบวนวันนักจัดรายการชื่อดังจากสถานีวิทยุเสียงศิลปิน หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์และกรรมการท่านอื่นอีกหลายท่านโดยมีท่านชายนครชัยอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมให้การสนับสนุน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และสืบสานเพลงลูกทุ่งไทยให้เป็นมรดกของชาติ รำลึกถึงศิลปินและเชิดชูวงตระกูลของศิลปินส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมภูมิลำเนาบ้านเกิดของศิลปินเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลัง ได้ยึดถือเป็นแบบอย่างในการใช้ศิลปะในเพลงลูกทุ่ง ส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมด้านการใช้ภาษาโดยผ่าน ดนตรีให้เป็นที่รู้จัก และสืบสานมรดกภูมิปัญญาของครูเพลงรุ่นเก่าเอาไว้ไม่ให้สูญหาย การจัดงานในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายต่างๆดังนี้ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมบริษัทอุดมชัยซีซีโฮมแม่กลองการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงคราม และ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้อย่างดีเยี่ยมบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดบริจาคน้ำดื่มให้ตลอดงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงคราม สภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงคราม องค์การ บริหารส่วนตำบลสวนหลวงและ อำเภออัมพวาเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเช่นบริษัท เค ที Publishing จำกัดบริษัทเมโทรแผ่นเสียงเทปจำกัดบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัดคุณตู่ทัศนพยัคฆ์และพระเดชพระคุณท่านพระเทพศาสนาภิบาลหลวงพ่อแย้มจากวัดไร่ขิงและอาจารย์สุเทพอยู่สุวรรณผู้ประสานงานในจังหวัดสมุทรสงครามคณะกรรมการจัดงานต้องกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ด้วยความเคารพยิ่ง การจัดงานมหกรรมเพลงศรคีรีศรีประจวบในครั้งนี้ ได้นำเอาเพลงของท่านศรคีรีศรีประจวบซึ่งบันทึกแผ่นเสียงไว้ทั้งหมด สามสิบสี่ เพลงเอามาขับร้องบนเวทีแห่งนี้โดยเชิญศิลปินนักร้องดังอาทิเช่นศรชัยเมฆวิเชียร สดใสรุ่งโพธิ์ทองวิไลพนมรักชาติสิริชัยเสรีรุ่งสว่างสิรินทานิยากรสอนศรีคีรีพันธ์ยิ่งยงยอดบัวงามรุ่งสุริยาปาวลีพรพิมลดำรงวงทองอิสรพงษ์ดอกยอและศิลปินอีกท่านอีกหลายๆท่านในวันนี้นะครับ ศรคีรีศรีประจวบเกิดเมื่อวันที่สี่มีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นชาวอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังระดับตำนานคนหนึ่งของวงการเพลงลูกทุ่งเมืองไทย ได้รับคำขวัญว่าเป็นราชาเพลงหวานยุคกลางของวงการเพลงลูกทุ่ง บทเพลงทั้ง สามสิบสี่ บทเพลงยังโด่งดังหวานซึ้งและก็ตรึงใจอยู่ในทุกวันนี้ ต่อไปนี้อนาคตข้างหน้าเพลงศรคีรีศรีประจวบก็ยังคงดำรงอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไปอีกนานแสนนานครับขอขอบพระคุณครับ
ต้องขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะคะ ให้เกียรติในการกล่าวเปิดงาน